สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยในช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับ วันนี้อยู่กับผมรองศาสตราจารย์โรจน์ฤทธิ์โรจนธเนศนะครับ เราจะมาเรียนวิชาเคมีกันนะครับในหัวข้อพอลิเมอร์ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของวิชาเคมี และเป็นครั้งสุดท้ายของหัวข้อนี้แล้ว พอลิเมอร์เนี่ยเราพูดกันมาสองครั้งแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นวัสดุที่เราใช้กันเยอะมากในปัจจุบันนะครับ แล้วถ้าแบ่งตามกระบวนการการสังเคราะห์พอลิเมอร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คราวที่แล้วเราดูเรื่อง chain growth polymer หรือ addition polymer ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู step growth polymer หรือ condensation polymer กัน อย่างที่เราทราบครับปฏิกิริยา condensation ที่เรารู้จักนะครับ มันจะเป็นการรวมกันของหมู่ฟังก์ชัน อย่างเช่น carboxylic acid กับแอลกอฮอล์นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นเอสเตอร์เนาะ หรือถ้าคาร์บอกซิลิกกับแอมีนก็จะได้ออกมาเป็นเอไมด์เพราะฉะนั้นถ้าเราวาดตุ๊กตานะครับ ของคาร์บอกซิลิกตัวหนึ่งแอลกอฮอล์ตัวหนึ่งเจอกันนะครับ ง่ายๆเลยก็คือจะเกิด ester bond ขึ้นตรงกลางนะครับ แล้วก็มีโมเลกุลน้ำเนี่ยหลุดออกไปจาก condensation นี้นะฮะ คราวนี้แค่นี้มันไม่ได้เป็นโพลิเมอร์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการจะเกิดโพลิเมอร์ได้เนี่ย functional group มี functional group เดียวไม่ได้ละนะครับต้องมีอย่างน้อยสอง functional group ซ้ายกับขวา นะครับ เพื่อให้เขาเกิดปฏิกิริยา condensation กันได้มากกว่า หนึ่ง ด้านนะครับ พอเขาเกิดปฏิกิริยาทั้งซ้ายและทั้งขวา เขาก็จะสามารถรวมกันได้ออกมาจนกระทั่งเป็นโมเลกุลสายยาวๆนะครับ แล้วก็กลายเป็นโพลิเมอร์ในที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้น character หนึ่งในการเกิดปฏิกิริยาก็คือโมโนเมอร์จะต้องเป็น difunctional ก็คือมี functional group สองตำแหน่งเป็นอย่างน้อยโพลิเมอร์ตัวแรกที่เราจะดูกันก็คือโพลีเอสเตอร์ซึ่งเป็นชื่อรวมๆกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ เราใช้ acid อะไรก็ได้ เราใช้แอลกอฮอล์อะไรก็ได้ในการสร้างเป็น ester bond เพราะฉะนั้นโพลีเอสเตอร์ก็เลยเป็นกลุ่มสารประกอบกลุ่มใหญ่เลยครับ นะฮะเราสามารถใช้ diacid ไดแอลกอฮอล์หน้าตาแบบไหนก็ได้มาทำคราวนี้ลองมาดูรูปทั่วไปของโพลีเอสเตอร์กัน เห็นไหมครับ มันก็จะเกาะกันเป็นสายยาวๆเนาะ เรามี repeating unit ให้เห็นอยู่นะครับ ผมก็วงเล็บเป็นสีฟ้าเอาไว้นะครับ นี่คือตัวโพลีเอสเตอร์แต่โพลีเอสเตอร์เนี่ยยังสามารถเกิดสารประกอบโพลีเอสเตอร์ได้ในอีกลักษณะหนึ่งด้วย ก็คือแทนที่เราจะใช้เป็น diacid กับไดแอลกอฮอล์เนาะ เราสามารถใช้ โมเลกุลที่มี acid อยู่ด้านหนึ่งแอลกอฮอล์อยู่ด้านหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นโมเลกุลนี้เราจะเห็นได้ว่าเรามี acid กับมีแอลกอฮอล์อยู่นะครับด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโมเลกุลหน้าตาแบบนี้นะครับสองโมเลกุล นะฮะเราก็เห็นได้ว่า นะครับ acid กับแอลกอฮอล์เนี่ยรวมกันเนาะ condense ดึงน้ำออก เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเชื่อมออกซิเจนกับคาร์บอนิลนะครับระหว่างโมเลกุลได้แล้ว เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะปล่อยน้ำทิ้งออกมาเป็น condensate เช่นเดียวกันนะฮะโครงสร้างของโพลิเมอร์ที่เราได้ก็เลยต่างกันนิดหน่อยนะฮะตัวข้างล่างเนี่ย repeating unit ก็จะสั้นกว่า ตัวข้างบน repeating unit เนี่ยเกิดมาจาก สอง ส่วนจับกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ด้วยครับว่าทั้งสองกรณีเราเรียกโฮโมโพลิเมอร์ทั้งคู่นะครับ ตัวบนเนี่ยไม่ได้เรียกโคโพลิเมอร์นะครับ เพราะว่า dicarboxylic acid จับกันเองไม่ได้ไดแอลกอฮอล์ก็จับกันเองไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น repeating unit ก็เลยมีหน้าตาเดียวไปเรื่อยๆ เราก็เลยเรียกมันว่าโฮโมโพลิเมอร์อยู่ดีนะครับ คราวนี้มันมีสารตั้งต้นอีกประเภทหนึ่งก็คือแทนที่เราจะเริ่มมาจาก hydroxy acid หรือโมเลกุลที่มีทั้งคาร์บอกซิลิกกับ acid กับแอลกอฮอล์สองด้าน และจับกันไปเรื่อยๆเนี่ย เราสามารถเริ่มจากโมเลกุลที่เรียกว่าเป็น cyclic ester ก็ได้นะครับ แล้วตัด ester bond พอตัด ester bond ปุ๊บเขาก็จะมีออกซิเจนค้างอยู่ มีคาร์บอนิลค้างอยู่ แล้วไปจับกับเพื่อนๆเขาด้านข้าง ข้อดีคือตรงนี้เห็นไหมเราไม่มี by-product ครับ ไม่มี by-product หรือไม่มี condensate หลุดออกมา ข้อดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องกำจัดน้ำออกจากระบบละโพลิเมอร์ที่ได้ก็จะ clean กว่า ใน สอง วิธีข้างบนเนี่ยมันมีน้ำมาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดน้ำทิ้ง คราวนี้เวลาเราดู cyclic ester เราอาจจะงงนะครับ โครงสร้างอาจจะไม่ค่อยชินตา แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า cyclic ester เนี่ย ถ้าเราลองเติมน้ำเติมกรดแล้วไฮโดรไลซิส เราจะได้สารตั้งต้นตัวข้างบนมานั่นแหละ ดังนั้นสารตั้งต้น สอง ตัวนี้ equivalent กัน จะใช้เป็น hydroxy acid ก็ได้ หรือจะใช้เป็น cyclic ester ก็ได้นะครับ สามารถทำปฏิกิริยาได้เหมือนๆกันเลย ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัวนี้เป็น อุ๊ย ไม่มีที่ ตกหน้าจอ อ่ะ สมมุติตัวนี้ละกันนะครับ ตัวนี้เป็น hydroxy acid เนาะเขาจะสามารถเอา โอ เอช กับคาร์บอกซิลิกเนี่ยจับกันได้กลายเป็นโพลีเอสเทอร์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเราอาจจะใช้วงที่เป็น cyclic ester อยู่แล้วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เรามี สี่ คาร์บอนนะครับ เติม O ไปอีกอันหนึ่งจะเป็น ห้า เราใช้ตัวนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้น สารตั้งต้นหน้าตาแบบนี้เนี่ยถ้าเราลองตัด อันนี้ดูเนาะตัด ester bond ดู แล้วเราเติมน้ำเข้าไป มันก็จะไฮโดรไลซิสได้สารตั้งต้นตัวบน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ equivalent กันนะครับ ก็สามารถใช้สร้างโพลิเมอร์ได้ ก่อนจะดูตัวอย่างเราดูอีกอันนึงก่อนคือโพลีเอไมด์ โพลีเอไมด์กับโพลีเอสเทอร์เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่า โพลีเอสเทอร์เนี่ยเราใช้แอลกอฮอล์เป็นสารตั้งต้นโพลิเมอร์ที่ได้ก็เลยเป็น ester bond แต่ถ้าเราใช้แอมีนเป็นสารตั้งต้นโพลิเมอร์ที่ได้ก็เป็นโพลีเอไมด์นะครับ ดังนั้นแทนที่จะเริ่มมาจาก diacid กับไดแอลกอฮอล์เราใช้ diacid กับไดแอมีนได้ เช่นเดียวกันครับ ตอนที่เป็นโพลีเอสเทอร์เนี่ยเราใช้สารประกอบ difunctional group เนาะข้างหนึ่งเป็นคาร์บอกซิลิกข้างหนึ่งเป็นแอลกอฮอล์แล้วจับกันเป็นโพลีเอสเตอร์ได้ ดังนั้นเหมือนกันครับโพลีเอไมด์เราสามารถใช้ข้างหนึ่งเป็น acid ข้างหนึ่งเป็นแอมีนแล้วต่อเชื่อมกันได้เช่นกัน แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถใช้ cyclic amide นะครับในการทำปฏิกิริยาได้โพลีเอไมด์เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกันครับตัดโมเลกุลนี้ออกนะครับ มันก็จะได้ฟรี ถูกไหมคือคือถ้าเราตัดตรงนั้นออกนะครับ เราจะได้ เอ็น เอช ห้อยออกมานะครับ แล้วก็คาร์บอนิลห้อยออกมา เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปจับกับเพื่อนๆเขาและกลายเป็นโพลีเอไมด์ได้เช่นกันนะครับ สองตัวบนล่าง equivalent กันเนาะก็คือถ้าเราเติมน้ำนะครับ เติมกรดแล้วต้มเกิดไฮโดรไลซิสเนี่ย ตัวล่างมันก็จะคลี่วงออกและกลายเป็นตัวบนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโพลีเอไมด์กับโพลีเอสเทอร์ก็เลยเหมือนกันมากๆเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ คล้ายๆกัน ก็สามารถสร้างเป็นโพลิเมอร์ได้หลากหลายแบบเอาล่ะลองมาดูตัวนี้ครับ ให้หา โครงสร้างโมโนเมอร์หรือโพลิเมอร์ก็ได้นะครับ แล้วแต่โจทย์ อย่างเช่นข้อแรกเนี่ยผมให้โจทย์เป็นโมโนเมอร์ไป ก็ให้หาโพลิเมอร์ว่าหน้าตาเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราเริ่มมาจาก cyclic ester นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราตัดคาร์บอนิลกับคาร์บอนไม่ออก เราตัดได้แค่คาร์บอนิลกับ heteroatom เพราะฉะนั้นเราก็ตัดบรรทัดนี้ ตัดตำแหน่งนี้กับตัดตำแหน่งนี้ พอตัดออกเราจะเห็นได้ว่าสำหรับตัวแรกเนาะ เราก็เลยได้ แบบนี้มาแล้วพร้อมจะไปเกิดพันธะเอสเทอร์กับตัวอื่น โมเลกุลที่สองมีกิ่งละ นะครับ ก็พร้อมจะไปเกิดพันธะเอสเทอร์กับตัวอื่น ดังนั้นถ้าเราใช้สองตัวจะเกิดโคโพลิเมอร์มานะครับ คู่นี้จะเกิด random copolymer ไม่ต้องสนใจก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเคลียร์นะครับ บางคนอาจจะไม่ถนัดการดูการดูสารตั้งต้นที่เป็นลักษณะ cyclic ester เนาะอาจจะคุ้นชินกับ hydroxy acid มากกว่า เราก็ลองไฮโดรไลซิสมัน นะครับ พอไฮโดรไลซิสมันเราก็จะได้ว่า คาร์บอนิลอยู่นี่เนาะมีสองคาร์บอนแล้วมี O เพราะฉะนั้นหมายความว่าสองตัวนี้ equivalent กันใช้ตัวไหนก็ได้โพลิเมอร์เดียวกัน ส่วนข้างบนตัวขวาตัวที่สองบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เพราะนั้นเวลาเราเอามา polymerization นะครับ เอามาต่อกันก็เลยง่ายๆครับ ตัวแรกนะครับ ก็เลยจะได้เป็น double bond O เนาะ คาร์บอนสองตัวแล้ว O ไปสร้าง ester bond ตัวที่สองครับ คาร์บอน ซี สอง มีกิ่งเมทิลออกมา แล้วจับอย่างนี้ แล้วไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ เอาล่ะ ผมเอาตัวแรกมาใหม่ เอาตัวที่สองมาใหม่ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็น repeating unit ละ คราวนี้เนื่องจากว่าเราไม่แน่ใจว่าใครจับกับใคร มันจะเป็น random หรือมันจะเป็นบล็อก หรือมันจะเป็นอะไรเนาะ ดังนั้นเราจะวงเล็บแยกกันไปให้หมดนะครับ วงเล็บแยกกันไปให้หมด ห้อย N กับห้อย M เอาไว้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเราได้โพลิเมอร์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาทำก็ทำแบบนี้ ถ้าเราไม่ถนัดทำ cyclic ester เนาะ คลี่สายมันออกมาก่อน แล้วค่อยเอามาต่อกัน มันจะอาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เอาล่ะ ลองมาดูโจทย์ข้อถัดไปครับ เอาล่ะ ข้อถัดไปเราได้โครงสร้างของโพลิเมอร์มาเนาะ จะหาโมโนเมอร์ วิธีการก็คือว่าเราตัด bond ที่เรารู้จักนะครับ เรารู้จัก amide เนาะ เราตัด amide bond ออก เรารู้จัก amide เนาะ เราตัด amide bond ออก แค่นั้นเอง แล้วจากนั้นเราก็ไฮโดรไลซิส ถ้าเราไฮโดรไลซิสโดยการเติมน้ำพันธะที่เรารู้จักก็คือ เอไมด์เนี่ย มันจะถูกแยกออกเป็นคาร์บอกซิลิกกับแอมีน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆตรงนี้ต้องบอกว่ามันตัดให้เราอยู่แล้วด้วยเนาะ สารตัวแรกของเราจะเป็นไดแอมีนเนาะ ส่วนสารตรงข้างในเนาะจะเป็นอันนี้เนาะ จะเป็นไดคาร์บอกซิลิกแน่ๆนะฮะ จากการตัดออก เพราะฉะนั้นเราก็แยกออกโดยการเติมน้ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเติมน้ำไปปุ๊บไฮโดรเจนไปเข้ากับ N เพราะว่า N เป็นลบไฮโดรเจนเป็นบวก เราก็จะได้โมโนเมอร์ตัวแรกออกมา คือตัวนี้เป็นไดแอมีน ตัวที่สองครับ โอ เอช เนาะ เวลาเราใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมครับ ก็ไฮโดรเจนเข้าด้านที่เป็นลบ คือไนโตรเจนติดลบ โอ เอช เป็นลบก็เข้ากับคาร์บอนิลที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นฝั่งคาร์บอนิลเราก็เลยได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้ มันก็จะเป็น diacid กับไดแอมีนทำปฏิกิริยากันง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราเห็นบอนไหนที่เรารู้จักเราก็ตัดบอนนั้น ลืมเล่าไปครับ ตัวโพลิเมอร์ด้านบนนะครับ มีขายนะครับ มันชื่อว่า Biopol นะ ชื่อทางการค้า ถูกผลิตขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นเอสเทอร์นะครับ เอสเทอร์เนี่ยมันตัดง่ายแล้วเอสเทอร์ของโมเลกุลเล็กๆเหล่านี้เนี่ยแบคทีเรียมันย่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้น Biopol มันตั้งชื่อนี้เพราะว่ามันเป็น biodegradable polymer นะครับ ก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่ถูกย่อยสลายได้ในธรรมชาติ ตัวที่สองตัวนี้ชื่อว่า Kevlar K A V L A R ตัวนี้เอาไปทำเสื้อเกราะกันกระสุนได้เลยนะครับ มีวงเบนซีนมาเป็นระยะระยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะจับแพ็คกันแน่นมาก เพราะว่าวงเบนซีนเขาชอบซ้อนกันนะครับ เขาจะมีความแข็งแรงทนทานมากเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราเทียบกันระหว่างโพลีเอสเตอร์กับโพลีเอไมด์เนาะ โครงสร้างของโพลีเอไมด์เนี่ยมักจะแข็งแรงกว่าโพลีเอสเทอร์เสมอ เพราะว่า เห็น เอ็น เอช เนอะเขา hydrogen bond ได้แล้วเรามีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวของ O เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะ hydrogen bond ได้นะครับคือถ้าจะวาดง่ายๆก็คือโพลี เอไมด์เนี่ยหน้าตาเขาเป็นเดี๋ยวผมวาดในแนวเส้นตรงแล้วกัน โพลีเอไมด์เนี่ยหน้าตาเขามักจะเป็นแบบนี้ นะครับ เรามีพันธะเอไมด์เชื่อมระหว่างสายโพลิเมอร์อยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาสายโพลิเมอร์มันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ เขาก็เลยสามารถที่จะสร้าง hydrogen bond เชื่อมกันระหว่างสายได้ครับ เอาล่ะหน้าตาก็เลยเป็นประมาณนี้ เห็นไหม หรืออันนี้ก็เหมือนกันเนาะก็จะเป็นพันธะคู่นะครับ แล้วก็เป็น เอ็น เอช เพราะฉะนั้น เอ็น เอช กับ อิเล็กตรอนคู่เดี่ยวของ O เนี่ยเขาสามารถสร้าง hydrogen bond ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น hydrogen bond ยึดกันนะตรงนี้ก็เป็น hydrogen bond ยึดกันตรงนี้ก็เป็น hydrogen bond ยึดกันเพราะฉะนั้นสายโพลิเมอร์เขาจะถูกยึดเข้าหากันได้ด้วย hydrogen bond นะครับมันก็เลยยิ่งทำให้โพลีเอสโพลีเอไมด์เนี่ยมีความเหนียวมีความทนมากขึ้น กลุ่มของโพลีเอไมด์ตัวหนึ่งที่ทำกันมาตั้งนานแล้วนะครับบริษัทแรกที่ทำชื่อว่าดูปองเนี่ย จะชื่อทางการค้าของเขาจะชื่อว่าไนลอนนะครับ ไนลอนก็คือโพลีเอไมด์กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเอามาทำพวกขึ้นรูปเป็นเส้นใยก็จะได้พวกเชือกไนลอนออกมาเนาะจะเห็นได้ว่าเชือกไนลอนเนี่ยตอนเด็กๆเวลาเราเรียนลูกเสือเนี่ยเราจะมักจะต้องใช้เชือกไนลอนกัน เชือกไนลอนเนี่ยมันเหนียวมากเพราะว่าตัวโพลิเมอร์ที่ได้เนี่ยมันยึดกันด้วย hydrogen bond ระหว่างสายด้วยนะครับมันก็เลยมีความแข็งแรงของสายโพลิเมอร์เนี่ยมากกว่าโพลิเมอร์ชนิดอื่นมากกว่าโพลิเมอร์ที่เป็นโพลีเอสเทอร์ที่มีโครงสร้างคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ อย่างดูถ้าถ้าถ้าอย่างดูรูปบนเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจาก O ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมขอ label เป็นสีเขียวแล้วกัน ผมเปลี่ยนจาก O ตรงนี้เป็น เอ็น เอช สอง เออเป็น เอ็น เอช นะครับ มันก็จะสามารถเกิด hydrogen bond กับสายอื่นได้เลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะแข็งแรงขึ้นเลยทันที นะครับเพราะฉะนั้นโพลีเอไมด์ก็เลยมักจะแข็งแรงกว่าโพลีเอสเตอร์ อีกตัวหนึ่งนะครับกลุ่มนี้ ตัวนี้อย่างที่บอกครับว่าเวลาเราเห็น คาร์บอนิลเนาะเราตัดคาร์บอนิลกับ heteroatom ทิ้งอย่างกรณีนี้ก็คงต้องตัด bond ซ้ายขวาอันนี้แหละ แล้วพอตัด bond ซ้ายขวา ถ้ามองจริงๆเนาะตัวนี้โครงสร้างเขานะครับถ้าเอา โอ เอช เข้ามาแทนให้เป็น อนุพันธ์ของคาร์บอกซิลิกมันก็ควรจะเป็นอนุพันธ์ของสารตัวนี้ สารตัวนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนคาร์บอกซิลิกเห็นไหมแต่ว่า ของเขาเนี่ยถ้ามองดูจริงๆเนาะเขาเป็น H สองตัวคาร์บอนหนึ่งตัวแล้ว O สามตัวคุ้นยัง มันคือ carbonic acid ซึ่งไม่เสถียรนะครับโดนความร้อนนิดนึงมันก็สลายตัวแล้วมันคือ สารที่อยู่ในพวกน้ำอัดลมใช่ไหมครับพอเปิดฝาน้ำอัดลมปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นการสลายตัวของคาร์บอนิกได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลย นะครับดังนั้นเนี่ยตัว carbonic acid ก็เลยไม่สามารถเอามาสร้างโพลีเอสเทอร์ได้โดยตรงนะครับเขาก็เลยใช้อนุพันธ์อื่นไม่ว่าจะเป็น นะครับ acid เป็นเอสเทอร์ของคาร์บอนิกก็ได้อย่างเช่นใช้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช้เป็นไดเอสเทอร์ของคาร์บอนิกแทน นะครับหรือว่าใช้ตัวข้างล่างเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าฟอสจีนนะครับ ฟอสจีน นะเกิดมาจากคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับผสมกับคลอรีนแก๊สอัดกันเข้าไปนะครับจะได้ฟอสจีน ตัวนี้ก็เลยสามารถทำปฏิกิริยาได้เหมือนโพลีอ่าเหมือนเหมือนกับคาร์บอนิกเอสเทอร์ที่ได้ก็เลยเรียกว่าโพลีคาร์บอเนตนะครับ คราวนี้โพลิเมอร์ที่ได้ก็เลยเรียกว่าโพลีคาร์บอเนตเนาะเพราะเป็นเอสเทอร์ของ carbonic acid เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวคาร์บอนิลเราก็มาจับกับ O นะครับซึ่งเป็นแอลกอฮอล์เนาะบังเอิญเราเป็นไดแอลกอฮอล์ซึ่งตัวใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น O ของแอลกอฮอล์ฝั่งขวามือก็จะไปจับกับ diacid ตัวถัดไป นะครับแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโพลิเมอร์ที่ได้ตัวนี้จะเรียกว่าโพลี คาร์บอเนตซึ่งใส และแข็งมากเช่นกันคล้ายๆกับโพลีไซรีนแต่มันแข็งแรงกว่าโพลีไซรีนอีกแล้วก็คล้ายๆกับ พี เอ็ม เอ็ม เอ โพลีเมทิลเมทาคริเลตแต่ว่ามันไม่ได้ใสเท่าโพลีเมทิลเมทาคริเลตมันก็เลยไม่ได้สามารถเอาไปทำทำเป็นพวก กระจกแว่นแว่นตาเป็นเลนส์พวกนั้นได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเพราะว่ามันมีวงเบนซีนอยู่เยอะด้วยนะครับพอมันแข็งมากๆเนี่ยมันจะเปราะแล้วมันก็จะแบบถูกขูดขีดเป็นรอยได้ง่ายนะครับตัวนี้เนี่ย มันมักจะทำเป็นพวกพื้นทางเดินที่เหมือนกับเป็นกระจกอะแต่จริงๆมันเป็นพลาสติกก็คือเป็นตัวนี้แหละแล้วก็ตัวที่คนน่าจะใช้กันเยอะสุดก็คือเวลาเราถึงฤดูสงกรานต์เนี่ยเนาะเราจะชอบใส่ไอตัวแว่นใสๆซึ่งอาจจะมีสีหรือไม่มีสีก็ได้เล่นสงกรานต์อันนั้นน่ะก็คือตัวตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นโพลีคาร์บอเนต ข้อดีของโพลีคาร์บอเนตอีกอย่างนึงก็คือมันกรองแสง ยู วี ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แว่นที่เล่นว่ายเล่นวันสงกรานต์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบใช้กันในห้องห้องแลบ นะครับแต่ว่ามันเป็นเกรดคนละเกรดกันนะแว่นในห้องแลบมันจะมันจะดีกว่านะครับคือแว่นแว่นที่ใช้ในห้องแลบเป็นแว่นนิรภัยเนี่ยนะครับก็ทำมาจากโพลีคาร์บอเนตตัวนี้แหละเพราะมันจะตัดแสง ยู วี ได้ด้วยคราวนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ลืมพูดไปนิดนึงนะครับ เอ่อเกี่ยวกับโพลี เอไมด์นะครับ ตัวโพลีเอไมด์เนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งเลยที่เป็นใช้เป็นชื่อเฉพาะเขาก็คือไนลอนไนลอนคืออะไรฮะไนลอนเนี่ยจะเป็นโพลีเอไมด์ในกลุ่มที่บริษัทดูปองสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราเริ่มมาจากไดคาร์บอกซิลิกละกัน กลุ่มไนลอนเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งได้มาจาก ไดคาร์บอกซิลิกสอง สี่ หก แปด สิบ สิบคาร์บอน สิบคาร์บอน คราวนี้คาร์บอกซิลิกเนี่ยอาจจะทำปฏิกิริยาช้านะครับ สารตั้งต้นจริงๆที่เขานิยมใช้กันก็คือใช้เป็น acid คลอไรด์จะทำปฏิกิริยาเร็วกว่านะครับ แล้วทำปฏิกิริยากับไดแอมีนตัวนี้ นะครับ สอง สี่ หก นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดโพลิเมอร์ที่เป็นไนลอนเนี่ย นะครับ เวลาเขาทำกันเนาะ ก็แอมีนกับ acid ทำกัน เพราะฉะนั้น แอมีนของเรามี หก คาร์บอน สอง สี่ หก อ่ะล่ะ แล้ว acid ของเรามี สิบ คาร์บอน สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ แล้วก็เกาะกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ตัวนี้เป็นไนลอนประเภทที่หนึ่งนะครับ ฝั่งแอมีนมี หก คาร์บอน ฝั่ง acid มี สิบ คาร์บอน ชื่อไนลอนที่เขาใช้กันในการขายเนี่ย มันจะชื่อว่า ไนลอน นะครับ six ten นะครับ เอาชื่อแอมีนขึ้นก่อนและชื่อ acid ตามหลังนะครับ ก็เป็นไนลอน six ten อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่อย่างที่บอกครับว่าพอมันเกิดเป็นลักษณะ โพลีเอไมด์ปุ๊บเนี่ยไฮโดรเจนของโพลีเอไมด์และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวบนออกซิเจนของโพลีเอไมด์สามารถทำ hydrogen bond กันได้นะครับ มันก็เลยได้โพลิเมอร์ที่มีความเหนียวความแข็งแรงสูงมาก แต่ว่ามันจะมีไนลอนที่เกิดมาจากโมโนเมอร์เดียวก็ได้ ก็คือเป็น amino acid เนาะอย่างเช่นตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะล่ะตัวนี้ นะครับจะเห็นได้ว่าเรามีเจ็ดเหลี่ยมเนาะหกคาร์บอนเจ็ดเหลี่ยมเพราะมีเหลี่ยมหนึ่งเป็นไนโตรเจนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดปฏิกิริยาอุ๊ปส์เวลาเกิดปฏิกิริยาก็คือว่าเราจะตัด เอไมด์ออก ถูกไหมครับแล้วก็เกิดการสร้างโพลิเมอร์ซ้อนๆกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราคลี่มันออกนะครับเราก็จะเกิดมาจากคาร์บอนหกตัวฮะสอง สี่ หกแล้วเป็น N นะครับไปต่อกับคาร์บอน สอง สี่ หกแล้วเป็น N เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่าโพลิเมอร์โพลิเมอร์ของเราเนี่ย repeating unit มันเกิดมาจากโมเลกุลแค่โมเลกุลเดียว ซึ่งมีหกคาร์บอน เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราจะเรียกมันว่าไนลอนหกเป็นเลขเดียวฮะเพราะฉะนั้นไนลอนเนี่ยจะมีอยู่สองแบบถ้าเกิดมาจาก amino acid จะมีเลขเดียวนะครับเพราะใช้โมโนเมอร์ชนิดเดียวก็เรียกไนลอนแล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ ส่วนถ้าเกิดมาจาก diacid กับไดแอมีนทำปฏิกิริยากันก็จะเรียกว่าไนลอนแล้วมีสองตัวเลขเนาะหก สิบ ซึ่งเมื่อกี้พูดถึงคำว่า amino acid ก็คือจริงๆมันคือ carboxylic acid ที่มี amino group หรือ เอ็น เอช สอง เนี่ยเกาะอยู่ด้วยเราน่าจะคุ้นชินกันมาตอนเรียนชีวโมเลกุลเนาะ amino acid โดยปกติหน้าตาเขาจะเป็นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้มีอะมิโน นะครับแล้วมีคาร์บอกซิลิก แล้วก็มีหมู่ R group ถูกไหมครับเพราะนั้นเวลาเกิดปฏิกิริยา polymerization เนี่ยมันจะมั่วซั่วมากถ้า R group ของเรามีมากกว่าหนึ่งแบบเพราะฉะนั้นการสร้างโปรตีนเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถสร้างง่ายๆโดยแค่เอา amino acid มารวมกันแล้วใส่กรดไปนิดนึงเป็นตัวเร่งแล้วเราก็ต้ม เพราะว่าเวลามันชนกันมันจะชนกันมั่วนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายเวลาสร้างโปรตีนเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องมีกระบวนการซับซ้อนมากนะครับก็คือเราใช้ระบบ transfer อาร์ เอ็น เอ ribosomal อาร์ เอ็น เอ นะครับแล้วก็ messenger อาร์ เอ็น เอ ในการบังคับ ลำดับของ amino acid ให้มาจับกันในลำดับที่เราต้องการเพื่อจะได้เป็นโปรตีนที่มีรูปร่างและสามารถทำงานได้อย่างที่เราต้องการ นะครับถ้ามาผสมกันเองในห้องแลบและทำปฏิกิริยามันยากมากกระบวนการก็จะซับซ้อนพอๆกับกระบวนการในชีววิทยาแหละนะครับ คราวนี้เวลาโครงสร้างที่ได้ก็คือเป็น amino acid เนาะ มัน N R group คาร์บอนิลเนาะ แล้วเขาก็จะมาสร้าง amide bond ครับ ตู้มตรงนี้กับโมเลกุลถัดไปนะครับก็คือ ผมใช้สีฟ้าอยู่เนาะ เอ็น เอช R group คาร์บอนิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะไปจับกับโมเลกุลถัดไป เอ็น เอช R group คาร์บอนิลแล้วไปของเขาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า เเกิดการสร้างพันธะ เชื่อมกันเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นโปรตีนเองก็เกิดมาจากก็เป็นโพลีเอไมด์นั่นแหละแต่โพลีเอไมด์ที่เกิดขึ้นในที่นี้เนี่ยที่เกิดมาจาก amino acid มาจับกันเองแบบนี้ในในกระบวนการทางชีวภาพเนี่ยแทนที่เราจะเรียกว่าโพลีเอไมด์เราจะเรียกมันว่าโพลีเพปไทด์เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเป็นเป็นอะไรมันก็เป็นโพลีเอไมด์เหมือนกันนั่นแหละ โอเคเนาะครับเอาล่ะนี่คือ ทั้งหมดที่เป็นโพลิเมอร์ละนะครับเราใช้เวลาทั้งหมดสามตอนก็จบบทเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้เราจบ วิชาเคมีทั้งหมดแล้วนะครับก็ สำหรับ สรุปสั้นแบบนี้ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็รวบยอดข้อมูลทั้งหลายที่เรียนมาตลอดสามปี ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่า น่าจะเอาไปใช้ในการสอบหรือในการทำอะไรต่อๆไปนะครับถ้าจะใช้ในการสอบก็ขอให้ทุกคน โชคดีในการสอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรายังจะเจอกันอีกหนึ่งครั้งในการสรุปเนื้อหาสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนสรุปเนื้อหาเลย สวัสดีนะครับ